นี่เป็นวิธีแก้เครื่องบันทึก DVR Hikvision วันที่เวลาไม่ตรงและก็ดูย้อนหลังไม่ได้นะครับ เออเรามาตรงที่ขวาตั้งค่าเมนูทั่วไปนะครับ ใส่ รหัสผ่านแอดมินเข้าไปก่อนนะ ให้มาดู ตรงที่ตั้งค่า Network ครับ แล้วก็มาตรงช่อง เอ็น ที พี ถ้าเราเปิดใช้งาน เอ็น ที พี นะครับ ให้ติ๊กถูกช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงที่ Server เอ็น ที พี ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ th dot pool dot ntp dot org นะฮะ แค่นี้เลยแล้วก็กดคำว่าปรับปรุงนะครับ ทีเนี้ยเวลาเครื่องมันรีสตาร์ทหรือว่ามีการเปิดเครื่องใหม่เนี่ย มันก็จะวิ่งไป ค้นหาเวลาอินเทอร์เน็ตนะครับมานะฮะ เนี่ยถ้าเราไม่เปิด เอ็น ที พี ไว้อะ ถ้าถ่าน BIOS มันหมดเวลาก็จะไม่ตรงนะฮะ พอเวลาไม่ตรงก็จะ ดูย้อนหลังไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นพอตั้งแบบนี้เสร็จก็กด reboot ระบบใหม่นะครับ หรือก็คือทำการปิดเปิดเครื่องใหม่นั่นเองนะฮะแค่นี้ก็สามารถกลับมาดูย้อนหลังได้แล้วนะครับ